Le Eco Thailand สวัสดีครับผม วันนี้นะครับผมก็ถือตัว Le Max2 นะครับอยู่ในมือส่วนตัวที่เห็นอยู่ไกลๆตัวนี้นะฮะก็เป็นตัว Le2 Pro นะครับผม ก็มีคนถามมานะครับในส่วนของโหมดกล้องว่าตัว Max 2 เนี่ยมันมีโหมด Pro หรือเปล่านะครับก็อันเนี้ยเป็น ROM เดิมๆเลยที่เราได้มาจากโรงงานนะครับเป็น Stable ROM นะครับไม่ได้มีการปรับแต่งใดๆทั้งสิ้นนะครับก็มีแค่ลงตัว Google Play แล้วก็แป้นพิมพ์นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ อันนี้เป็นโหมดปกติเลยนะครับเปิดมาใช้งานก็โหมด auto นั่นแหละนะครับนะ auto ถ่ายภาพ เสร็จแล้วภาพก็จะมาอยู่ในคลังตรงนี้นะครับเปิดรีวิวดูตรงนี้ได้เลยนะครับ ส่วนด้านบนนะครับที่เราเห็นนี้นะฮะก็จะเป็น ส่วนของการ setting เปิดปิดแสงแฟลชนะครับแล้วก็กลับกล้องหน้ากล้องหลังนะครับเราลองคลิกมาดูนะครับ นี่นะฮะ ตรงนี้ก็จะมีโหมดของ HDR โหมด Night เนี่ยส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นส่วนของการปรับแต่งแบบโหมด Pro แล้วนะครับ ลองดูอันนี้ เป็นสกรีนในส่วนของ โหมดอัตโนมัตินะครับก็เลือกตามสถานการณ์ที่เราจะถ่ายรูปนะครับ นะฮะ ส่วนด้านบนนะครับนี่นะก็มีคำสั่งปิดเปิดชัตเตอร์นะครับฝัง GPS นะครับ Expose Contrast ปรับ ISO นะครับมีเลือกได้นะครับเป็น auto หรือว่าปรับแบบ manual นะครับอัตราส่วนของภาพนะครับ นี่นะฮะก็มีให้ปรับนี่นะฮะ ส่วนนี้นะครับ อย่างที่เพื่อนๆสงสัยนะครับก็ยืนยันนะครับว่ามีนะครับโหมด Pro นะครับนะฮะส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับนี่ตัวเล็กนะครับ LE2 นะฮะ ดูโหมดกล้อง นะก็เหมือนกันเลยฮะปรับได้เหมือนกันนะครับ เนี่ยนะฮะ เนี่ยนะครับปรับได้เหมือนกันเลยนะครับ ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับ โอเคนะครับก็ตอบคำถามนะครับใครที่สงสัยเห็นพิมพ์กันมาอยู่นะครับก็เลย อัดคลิปตอบเลยนะครับ